มานี่ อีดำมาลัยอีสัตว์กูไม่เคยถูกไล่ออกจากศาลไคฟง ท่านไม่เคยคุยกับกูมาค่ะมาฟังความจริงอีนี่ตอบอแหลกูเคยเข้าไปฟังช่วงนั้นกูรู้สึกว่ากูจะเข้าไปผมเคยเข้าไปในห้องนั้นห้องพิจารณานั้นห้องสืบนั้นแค่วันเดียวก็คือวันที่แต่งตั้งทนายฟังให้ดีๆนะคะ อีดำอีกระแหล่งมึงมาฟังกูกูไม่เคยถูกศาลไล่ออกจากห้องนะคะถึงเรื่องการละเมิดทรงละเมิดศาลไม่มีนะคะอีดอกทอง อีนี้แต่งเรื่องค่ะฟังให้ดีๆนะคะตั้งแต่อยู่กับพอตอหรืออยู่กับคนส่งพระมานะคะ ไอ้ขาหมูไม่เคยถูกไล่นะคะฟังให้ดีๆนะคะมีแต่ไอ้ขาหมูมันหิวคลิปค่ะรู้สึกว่าวันนั้นนะคะต้องรีบออกมาเพราะว่าไปทำคลิปหน้าศาลไคฟงค่ะฟังให้ดีนะอีดอกกระพือกูไม่เคยถูกไล่กูลุกขึ้นออกมาเองเนื่องจากกูหิวคลิปเพราะกูยังไม่ได้มีคลิปลงเลยตั้งแต่เช้าวันนั้นนะคะในนิทานเรื่องนี้เรื่องสมมติเรื่องนี้กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ววันนั้นเป็นการแต่งตั้งทนายชุดใหม่เข้าไปนะคะเนื่องจากไอ้ขาหมูนะคะกับ ไอ้คนส่งพระได้ไปหาทนาย ชุดใหม่เนื่องจากโดนทนายต่อเทไปนะคะก็ไปหาทนายชุดใหม่นะคะแล้วก็ได้มีการขึ้นไปแต่งตั้งทนายขึ้นไปในวันนั้นนะคะก็จะฟังให้วันนั้นก็จะมีช่องมดนะคะขึ้นไปด้วยก็มีช่องผมขึ้นไป2ช่องนะคะแล้ววันนั้นนะคะช่องมดเนี่ยเขาไม่ลงคลิปเขาลงคลิปวันนึงคลิป2คลิปเขาก็อยู่ได้เพราะยอดวิวเขาปัง นะคะแต่วันนั้นนะคะกูออกมาเองเพราะกูจะออกมาลงคลิปอัปเดตช่องเข้าใจไหมคะ ไม่มีใครไล่กูนะคะวันนั้นกูยังเจอทนายรัชพลเลยค่ะกูยังยกมือไหว้ทนายรัชพลเลยกูไม่เคยเข้าไปฟังสำนวนกูไม่เคยเข้าไปในวันที่สืบพยานเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะกูมีหน้าที่ไปรับพยานค่ะ ฮะ กูไปละเมิดศาลตรงไหนอีนี่ตอแหลค่ะมึงฟังกูให้ดีๆนะคะ กูมีหน้าที่ไปรับพยานดูแลพยานฝั่งจำเลย นะคะกูต้องวิ่งเข้าบ้าน กูต้องวิ่งเข้าไปรับพยานบ้านสี่กอนะบ้านกกบาน นะคะแล้วก็วิ่งไปรับพยานที่เป็นเจ้าของลิงกูต้องวิ่งเข้าวิ่งไปรับวิ่งไปส่งพาพยานกินข้าวดูแลข้าว ดูแลค่าใช้จ่ายนะคะมึงอย่ามั่วนะคะกูไม่เคยเข้าไปฟังค่ะแต่ช่องมดเขาเข้าไปฟังนะคะกูไม่เคยโดนท่านเปาเอ็ดหรือท่านเปาว่านะคะกูแค่ลุกขึ้นมาแล้วกูก็คำนับ แล้วก็เดินออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินออกไปทำคลิปข้างล่างค่ะ นะคะอย่าสตอบอแหลนะคะ นะคะฝากไว้ให้คิดนะคะ แล้วไอ้ขาหมูนะคะไม่เคยขึ้นไปวันสืบพยานขาหมูไลฟ์สดอยู่หน้าศาลไคฟงถ้าใครติดตามขาหมูมา ขาหมูไม่เคยขึ้นไปข้างบนสักนัดเดียวเพราะต้องดูแลพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ ขาหมูมีหน้าที่ดูแลพี่ๆยูทูบเบอร์ที่อยู่หน้าศาลไคฟงไม่ให้มีเรื่องไม่มีราวเพราะมันมีสองฝั่งในช่วงนั้นจำได้ไหมคะ จำกันได้ไหมคะ อีดำ ให้อีดำมาลัยอย่าแถค่ะกูไม่เคยถูกไล่ออกจากศาลไข่ฟงนะคะ แต่ก็ไม่เคยถูกละเมิดศาลนะคะ มึงนึกให้ดีๆใครคะ ใครคะ กูเข้าไปแค่ครั้งเดียวเลยค่ะครั้งเดียวจริงๆค่ะคือเข้าไปแต่งตั้งทนายค่ะเพราะกูเป็นคนพาจำเลยไปดูทนายนะคะไปหาทนายซึ่งนะคะ ทนายนี้เป็นทนายที่ จำเลยเขารู้จักอยู่แล้วแต่กูเป็นแค่คนขับรถพาไป นะคะเข้าไปคุยเข้าไปประสานงานค่ะโอเคไหมคะ แล้ววันที่แต่งตั้งกูก็ขึ้นไปค่ะเพราะกูขึ้นไปแค่แต่งตั้งไม่ได้มีอะไรค่ะ ส่งรายชื่อทนายของฝั่งจำเลยที่1จำเลยที่2ค่ะแล้วก็ลงมาค่ะกูไม่เคยถูกอีดอกทองตอแหลสาบานกับกูไหม สาบานกูไหม เอาไหม มึงสาบานกูไหมอีดอกทอง อะ ไปถามจำเลยก็ได้ค่ะ ไปถามคนส่งพระกับเมียมันก็ได้ค่ะว่ากูเคยถูกไล่มาไหมกูไม่เคยขึ้นเลยเพราะกูหิวคลิปอยู่ข้างล่าง เพราะกูมีค่าใช้จ่าย กูต้องทำคลิปหาเงินอยู่ข้างล่างกูไม่เคยขึ้นไป เข้าใจไหม กูต้องถ่ายคลิปเพื่อหาเงินค่ากระพงค่าบางทีกูก็เลี้ยงพยาน จริงไหมบางทีกูก็เลี้ยงทนายเป็นเงินจากการที่กูทำ YouTube กูต้องจ่ายค่าน้ำมัน น้ำมันเป็นเงินกูที่กูไปรับพยานให้อีดำกูไม่เคยขึ้นไปข้างบน เพราะกูไลฟ์สดอยู่ข้างหน้าศาลไข่ฟง เพราะมันมียูทูบเบอร์สองฝั่งมันจะมีเรื่องกันกูเดี๋ยวต้องไปคอยไปดู เข้าใจปะกูอยู่กับช่างพง นะแล้วก็หลายๆช่องนะ อยู่กับหน้าศาลไข่ฟงกันนะอยู่กับปากแปรก็อยู่กันหลายคนมากอยู่ที่หน้าศาลไข่ฟงกันนะ กูไม่เคยนะมึงจำคนผิดหรือเปล่า อีสัตว์ อย่ามาสตอบอแหล่นะคะว่ากูละเมิดศาลถูกศาลไล่ไม่มีนะคะอีสัตว์ตอแหลเก่งอะเมื่อไหร่จะเลิกตอแหลคะเลิกตอแหลกี่โมง บอกพ่อสิลูก ลูกจะเลิกตอแหลกี่โมงคะไอ้ขาหมูไม่เคยขึ้นไปศาลนะคะเคยขึ้นไปครั้งเดียวเลยค่ะสาบานได้เลยเคยขึ้นไปแค่ครั้งเดียว วันที่แต่งตั้งพยานเพราะไม่อยากเข้าไปฟังไม่อยากเข้าไปรับรู้เพราะกูเป็นสายฟาดกูถึงไม่ขึ้นไปตัดปัญหากูไม่ขึ้นไป เดี๋ยวจะมองว่ากูเนี่ยเอาเรื่องข้างในออกมาพูดกูก็เลยไม่ขึ้นไปตัดปัญหาไม่ขึ้นไปขอดูแลยูทูบเบอร์อยู่ข้างล่าง เข้าใจไหม ฝากไว้ให้คิดเลิกตอแหลหรือยังแกล้งแกล้งมึงอะแหล่งแหล่ง แหล่งเก่งนะมึงอะแหล่งเก่งนะ มึงสาบานกูไหมล่ะ มึงกล้าสาบานไหมแล้วกูถูกไล่ สัตว์ นี่นะสิครับผมถึงบอกไงครับว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่สตอบอแหลเก่ง คนที่ติดตามผมมา แม้แต่วันที่ฟังคำพิพากษาผมยังไม่เข้าไปเลย แต่ภรรยาผมเข้าไปผมไม่เข้าไปครับเพราะอะไร เราไม่อยากไปรับรู้เรื่องภายใน เราแค่ลุ้นอยู่ข้างนอก ลุ้นนะส่งกำลังใจไปในวันนั้น20ในวันที่20จำกันได้แม่นเลย พฤศจิกายน เฮ้ย20ธันวา นะครับ20ธันวาคม เราจำได้แม่นเลย เราคอยดูแลสถานการณ์อยู่ด้านหน้า ส่งภรรยาขึ้นไป เข้าใจไหมครับกูไม่เคยขึ้นไปละเมิดศาลนะคะ ไม่เคยขึ้นไปนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ พิจารณากันให้ดีๆ จะพูดจะจาอะไร พิจารณากันให้ดีๆนี่คืออีดำวันทองอีดำมาลัยตัวกระแหล่ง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  นะครับในนิทานเรื่องนี้ ตอนนี้อาการเสียทรงครับออกมาดิ้นจัดครับดิ้นเสียทรงพี่รุนคือดิ้นแบบฟูมฟายมากเลยพี่ตอนนี้อาการหนักมากเลยค่ะ นะอาการหนักมากเลยนะคะ ว่างๆก็ไปแดกแฟบบ้างนะคะกูไม่เคยขึ้นศาลไปสืบพยานพวกมึงค่ะ เข้าใจไหมคะ และช่วงทนายตั้มอยู่กูก็ไม่เคยขึ้นไปค่ะ เข้าใจไหมคะ แล้วเรื่องส่วนเรื่องที่ทนายชุดใหม่อยู่กูก็ไม่เคยขึ้นไปค่ะ ไม่เคยขึ้นไปฟังค่ะเพราะกูหิวคลิปอยู่ข้างล่างชัดเจนนะคะ โอเคไหมคะ อย่ากระแหล่งตอแหลให้มากนะคะ อีดำมาลัยตบตกเป